โรงเรียนรัตนบุรี เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษา ประเภทสหศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ จัดตั้งเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2493 โดยสร้างที่สวนญี่ปุ่น ชื่อเดิมว่าโรงเรียนรัตนบุรีสร7พศ 2540 กรมสามัญศึกษาได้อนุมัติให้รวมโรงเรียนมาอยู่ที่สนามบินเก่าในเนื้อที่ 100 ไร่ ตราประจำโรงเรียน เสมาธรรมจักรครอบผ่านดวงแก้ว คติธรรม ปัญญานรานังรัตนัง หมายถึงผู้มีปัญญาเปรียบประดุจมีแก้วสารพัดนึก สีประจำโรงเรียนน้ำเงินเหลือง สีน้ำเงินเป็นสีแห่งความตั้งมั่นอดทน สีเหลืองเป็นสีแห่งความสว่างและความดี อักษรย่อรอบอ วิสัยทัศน์ภายในปี 2567 โรงเรียนรัตนบุรี เป็นองค์กรคุณภาพ มาตรฐานระดับสากล ผู้เรียนมีศักยภาพเป็นพลโลก น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน อัตลักษณ์ วินัยดีมีจิตอาสา เอกลักษณ์ศิลป์ วัฒนธรรม วัฒนธรรมองค์กร เรารักรอบอบริหารงานโดย นายยันยงวงคำจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนรัตนบุรี โรงเรียนรัตนบุรี สวย ปลอดภัย น่าอยู่ น่าเรียน ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มุ่งมั่นในการพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นการศึกษาขั้นพื้นฐาน วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ มุ่งเน้นความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียม และบริหารจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ การจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาพที่ดี สามารถปรับตัวต่อโรคอุบัติใหม่และอุบัติซ้ำ ส่งเสริมความปลอดภัย สร้างความมั่นใจให้สังคม มีข้อมูลสารสนเทศที่เป็นระบบ สามารถแก้ไขปัญหาและบริการ บริหารจัดการความเสี่ยงได้อย่างยั่งยืน ตามมาตรการ 3 ป ได้แก่ ป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปราม ให้เกิดความปลอดภัยให้มากที่สุด โรงเรียนรัตนบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์จึงได้พัฒนาระบบและกลไกในการดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา จากภัยพิบัติ ภัยคุกคามทุกรูปแบบ รวมถึงการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาวะที่ดี สามารถปรับตัวในยุคชีวิตวิถีใหม่ได้ ได้กำหนดโครงการไว้ในแผนปฏิบัติการ มีผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน ดำเนินงานโรงเรียนสวยน่าอยู่ ผ่านศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และโรงเรียนสวนพฤกษศาสตร์ การเข้ามาในบริเวณโรงเรียนของนักเรียนโรงเรียนรัตนบุรี เมื่อนักเรียนเดินทางมาถึงด้านหน้าโรงเรียน ครูและนักเรียนที่ดูแลระบบจราจร รวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจ จากสถานีตำรวจภูธรรัตนบุรี ให้การอำนวยความสะดวกด้านการจราจร จากนั้นนักเรียนเข้าประตูโรงเรียนได้รับการต้อนรับจากครูเวรประจำวัน สภานักเรียน โดยผ่านระบบการคัดกรองโควิด -19 อย่างเคร่งครัด นักเรียนที่เดินทางมาโรงเรียนด้วยรถจักรยานยนต์ เข้าจอดรถจักรยานยนต์ที่โรงจอดรถ ซึ่งจัดไว้อย่างเพียงพอและปลอดภัย นักเรียนทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมหน้าเสาธง โดยแบ่งเป็นตารางการเข้าร่วมกิจกรรม ได้แก่ภายในบริเวณอาคารโดมน้ำเงินเหลือง และด้านหน้าห้องเรียน ครูที่ปรึกษาตรวจสอบความพร้อมด้านการเรียนของนักเรียน ให้คำปรึกษาก่อนที่นักเรียนจะเข้าเรียน ในระหว่างวันได้จัดระบบครูเวรประจำวันรายชั่วโมง อำนวยความสะดวกสำหรับนักเรียน และผู้มาติดต่อราชการ บรรยากาศในห้องเรียนทุกห้องเรียน เป็นห้องเรียนดิจิทัล มีอากาศถ่ายเทสะดวก บรรยากาศดี อุปกรณ์และเครื่องมืออำนวยความสะดวกครบ มีป้ายเตือนระบบความปลอดภัย แผนเผชิญเหตุต่างๆ ติดไว้ชัดเจน ในการจัดกิจกรรมในห้องเรียน ครูผู้สอน เน้นการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสุข มีสุขภาพจิตและสุขภาพกายที่ดี พร้อมที่จะเสริมสร้างทักษะประสบการณ์แห่งการเรียนรู้ครอบคลุมทุกด้าน โรงเรียนรัตนบุรีได้แบ่งพื้นที่ความปลอดภัยในการจัดการเรียนรู้แก่นักเรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้แยกนักเรียนกลุ่มเสี่ยง และนักเรียนกลุ่มปกติ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่องและเท่าเทียม ในระหว่างการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนรัตนบุรีได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้เสริมหลักสูตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งเสริมด้านสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ผ่านชมรมคนรักสุรินทร์ในการจัดการขยะ การจัดทำโครงการน้ำสะอาด เพื่อที่จะอนุรักษ์และจัดสรรทรัพยากรน้ำได้อย่างเหมาะสม จัดกิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อให้นักเรียนได้รักษาความสะอาดร่วมกัน มีพื้นที่รับผิดชอบร่วมกัน เพื่อให้นักเรียนได้ร่วมมือในการส่งเสริมสภาพแวดล้อมของโรงเรียนให้สวยงาม ในช่วงเวลาของการรับประทานอาหารกลางวัน แบ่งเป็น 2 ช่วงเวลาสำหรับนักเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย ที่โรงอาหารเมืองแก้ว โดยมีอาหารที่ผ่านสุขอนามัย กินร้อน ช้อนกลาง มีการนั่งเพื่อเว้นระยะห่าง และการเฝ้าระวังตามมาตรการโควิด -19 อย่างเคร่งครัด การเดินทางกลับบ้านของนักเรียน ครูเวรประจำวัน สภานักเรียน รวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจ จากสถานีตำรวจภูธรรัตนบุรี ได้อำนวยความสะดวกเพื่อส่งนักเรียนกลับบ้านอย่างปลอดภัย วินัยดี มีจิตอาสา นำพาโรงเรียนรัตนบุรีสวย ปลอดภัย น่าอยู่และน่าเรียน ส่งผลให้ในปีการศึกษา 2564 โรงเรียนรัตนบุรีได้รับรางวัลประกาศกิตติคุณ ดังนี้ โรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน ประจำปีการศึกษา 2564 รุ่นที่ 4 ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนในโครงการยกระดับคุณภาพสู่มาตรฐานสากล ที่ได้รับรางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับ OBEC QA ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับคัดเลือก รับทุน โครงการพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้แบบสร้างสรรค์ เพื่อพลังงานสะอาด ตามประกาศของคณะวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ด้วยความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน องค์กร ชุมชน สังคม และบุคลากร ได้สร้างศิษย์รัตนบุรี ให้เป็นผู้มีภูมิปัญญา เป็นคนดีของแผ่นดิน ออกไปรับใช้สังคม ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติ โรงเรียนรัตนบุรี มีความมุ่งมั่น ในการยกระดับคุณภาพการศึกษา เพื่อเตรียมเยาวชนให้เป็นพลโลกที่ยั่งยืนต่อไป